Microsoft Office Outlook Web App สำหรับการศึกษา การปรับแต่งปฏิทินให้เข้ากับการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพกับ Live at edu ในฐานะที่คุณเป็นอาจารย์ในระดับการศึกษาที่สูงขึ้น คงหลีกเลี่ยงไม่ได้ ที่คุณจะต้องวุ่นวายกับการจัดตารางการประชุม หรือกระทั่งชีวิตปกติของคุณเอง วันนี้ Office Outlook Web App จะมาเป็นพระเอกที่พร้อมช่วยคุณแล้ว ฟังก์ชัน Share Calendar จะช่วยให้คุณสามารถกำหนดให้ตัวคุณเพื่อนร่วมงานและนักศึกษาของคุณอยู่ในตารางงานเดียวกันได้ ส่วนนี้คือ Outlook Web App Calendar ซึ่งคุณสามารถเลือกข้ามไปดูได้ทั้งแบบรายวัน รายสัปดาห์ หรือรายเดือน หากคุณมีตารางงานที่แน่นเอียด ซึ่งต้องการเวลาของคุณอย่างมาก Outlook Web App จะช่วยให้คุณเพิ่มกำหนดการนัดหมายของคุณได้ง่ายๆ เพียงแค่เพิ่มมันลงตรงนี้ เลือกวัน เวลา และหากมีตารางเป็นประจำ Outlook Web App ก็จะเพิ่มให้โดยอัตโนมัติ นอกจากนี้คุณยังสามารถทำไฮไลท์สีต่างๆ ที่กำหนดการนั้นๆ เพื่อให้จดจำได้ง่ายขึ้นอีกด้วย แล้วจะเป็นอย่างไรหากคุณสามารถสร้าง Custom Calendar ซึ่งคุณจะไม่พลาดนัดสำคัญนั้นๆ และไม่มีข้อแก้ตัวเวลาพลาดนัด ดังตัวอย่างต่อไปนี้ ตัวอย่างนี้คือตารางส่งการบ้านและตารางสอบ คุณสามารถดูกำหนดการของนายไซมอนได้ แชร์ตารางงานของคุณให้กับนักศึกษาของคุณและเพื่อนร่วมงาน คุณไม่ต้องหวังว่านักศึกษาจะจำกำหนดวันส่งงานที่คุณเขียนลงบนกระดานหน้าชั้นไม่ได้อีกต่อไปแล้ว ทุกคนจะเห็นกำหนดส่งงานบน Calendar จะไม่มีการแก้ตัวอย่าง อ้าว อาจารย์ ผมนึกว่าอังคารหน้าซะอีก อีกทั้งคุณสามารถแนบไฟล์ PowerPoint บน Calendar เพื่อให้นักศึกษาของคุณได้อ่านทบทวนเพื่อเตรียมสอบ โดยทั้งหมดจะอยู่บน Share Calendar พร้อมใช้งานสำหรับทุกคน Outlook Web App สามารถใช้งานได้ผ่านคอมพิวเตอร์หรืออุปกรณ์ไร้สายต่างๆ ขอเพียงแค่มีการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต ดังนั้นแทบทุกคนสามารถเข้าถึงได้หมด ประโยชน์อีกอย่างคือความสะดวกและใช้งานง่ายของมัน ซึ่งจะช่วยทำให้คุณสามารถสื่อสารได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในส่วน Contact คุณสามารถสร้างกลุ่มได้ ไม่ว่าจะเป็นทีมวิจัย แผนก หรือนักศึกษาในชั้นเรียนของคุณ ถ้าคุณต้องการให้ชั้นเรียนของคุณทำงานเสริมเพื่อเพิ่มคะแนน คุณสามารถใช้ Outlook Web App สร้างอีเมล และส่งไปให้กลุ่มนักศึกษาของคุณได้ และพวกเขาจะตอบกลับมาอย่างเป็นระเบียบ และง่ายมากที่จะติดตามผล ใน Outlook Web App คุณสามารถแชร์ตารางงานของคุณได้กับแทบทุกคนตลอดเวลา และช่วยให้คุณสื่อสารได้ง่ายขึ้น พัฒนาการทำงานร่วมกัน Outlook Web App Calendar และ Contact จะช่วยเพิ่มเวลาในชีวิตคุณให้มากขึ้น